สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูตุ่มและก็ครูทรายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 35 แล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสนุกกับตัวเลขกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
1 2 3 4 5 ลิงห้าตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูดนายเรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไว้ให้กระโดดบนเตียง
1 2 3 4 ลิงสี่ตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูดนายเรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไว้ให้กระโดดบนเตียง
1 2 3 ลิงสามตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูดนายเรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไว้ให้กระโดดบนเตียง
1 2 ลิงสองตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูดนายเรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไว้ให้กระโดดบนเตียง
1 ลิงหนึ่งตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูดนายเรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไว้ให้กระโดดบนเตียง
1 2 3 4 5ลิงห้าตัวไม่กระโดดอยู่บนเตียง ลิงไม่ล้มลงหัวชนหัวปูดแม่เรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกให้ลิงรีบขึ้นเตียงนอน
1 2 3 4 5
ค่ะ เรามาเรียนรู้จำนวนนับ1ถึง5กันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ขออีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
วันนี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเลขอาราบิกกันนะคะ1ถึง5นะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขไทยกันนะคะ1ถึง5เช่นกันนะคะ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ
ค่ะ เรามานับตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 ค่ะ เป็นยังไงคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ one 1 Two 2 three 3 four 4 five 5เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสนุกกับตัวเลขนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะ ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เปิดคลิปวิดีโอให้ดูซ้ำๆนะคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูทรายกับครูตุ่มนะคะก็ขอลาเด็กๆกันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ